สวัสดีนะคะเพื่อนๆอ่า คอนเทนต์ที่แล้วคราวที่แล้วเราทำไว้นะคะว่าเราเอ่อ รักษาข่าไว้นะคะเราบงไว้ใน ถังสีนี้นะคะ เพื่อที่เราจะต้องเอามา ใช้ได้ง่ายสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าข่าที่เราใช้เราใช้บ่เยอะนะคะ นี่ ที่เราฝังไว้และเราก็จะมาตัดใจนิดเดียวนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ที่เราฝังไว้เราฝังบ่เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ฝังไว้บ่ลึกนี่แบบนี้นะคะนี่แล้วเราจะจัดไปใจเนี่ยจะได้อ่า บ่ยากเลยนะคะเราก็เอาออกมาแบบนี้แล้วเราก็สวาย สวายนี่หมายถึงว่านี่นี่เอาดินเอาอย่างที่อยู่ตรงนี้เอาออกก่อนนี่ นี่เราจะใจมกใดนี่เราคำนวณดูก่อนว่าเราจะใจ ตรงไหนนะคะอ่าเราจะใจนิดเดียวเราจะผ่าตรงนี้นะคะเพื่อน อืม เราจะเอาไปใจ นี่ อันนี้เป็นกะอันข่าแก่นะคะข่าแก่นี่ก็จะแข็งหน่อยนึงนี่ เราใช้แค่นี้เองนี่ค่ะก็ปอเอานี้ไว้นะคะแล้วเราก็ เอาฝังไว้เหมือนเดิมนี่ คราวที่แล้วเรามาฝังไว้ยังสดอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนี่เราใช้ไปแล้วแล้วเราก็เอามาฝังไว้แล้วขาอ่อนหมู่นี้มันก็ยังออกอยู่นี่ค่ะเห็นก็มันก็ยังแทงนี่ออกมาอยู่นะคะเราจะใช้ขาอ่อนเราก็ปาดเอาตรงอ่อนๆนี้ได้นะคะวันนี้เราเอาแก่ๆเราก็มาเอา แบบนี้นะคะแล้วเราก็ฝังไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนนี่ <coughs> นี่นี่นะคะเพราะว่าเขาใช้เป็นแกลบที่แบบ เอ่อ แกลบที่หยาบๆนะคะแล้วก็ผสมดินเล็กน้อยที่จริงเป็นทรายนะคะต้องเอาทรายมันจะดึงง่ายแต่แบบนี้ก็ได้นะคะถ้าใครบ่มีทรายนี่แล้วเราก็ฝังไว้กำหน้าถ้าเราจะมาเอาไปใจแหม เราก็มาดึงตรงนี้ออกไปเลยนะคะเราบ่ต้องไปขุดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนนี่อยู่ในดินเราก็ต้องขุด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 งัดออกมาใจบ่เสี่ยงมันก็เสียไปนะคะเอาใส่ตู้เย็นมันก็แห้งแล้วมันก็บ่เอ่อบ่สดนะคะนี่แบบนี้แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดใจหมกใดเราก็เอาหมกอันนะคะแล้วก็ละไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณความรู้ดีๆนะคะจากบ้านพี่กุณนารีรัตน์นะคะนี่เรามาทำตามแล้ว เยี่ยมเลยนะคะเด็ดเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะ ที่ซื้อข่ามาแล้วแล้วใช้บะเสี่ยงนะคะ เอาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่กระป๋องน้อยๆก็ได้นะคะ สมมติว่าเรามีกระป๋องน้อยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาทรายใส่แล้วก็เอาข่า ปักเข้าไปนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เอาไว้ใกล้มือหยิบใช้ได้เลยนะคะ นี่เป็นประโยชน์ดีๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ